อรุณสวัสดิ์ทุกคน เช้านี้เราจะมารับเก็บความรู้จากประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอ้อย ลุงแกดจักปีแล้วก็ลุงแกดอยู่กับสวนอ้อยมา
โอ้อยู่ว่า18 ปีบ่
18 ปี นี่ลุงแกดจะเป็นผู้จัดการหลักของสวนแผนกอ้อยนะฮะของบ้านสวนเรา
เนี่ย
ค่ะ ลุงแกดจะบอกว่า
ถ้าลอกใบออก
ลอกใบออก
แม่งที่กิน
ลอกใบออกมันจะกินบ่มีบ่ดีบ่
จ่อเข้าไปให้มันบ่ดีวันนี้มันก็ที่ใจเหลือง
อ๋อมันจะ อ๋อต้องปล่อยให้มันเป็นแบบนี้บ่
ปล่อย ตัดจึงเลาะ
ตัดจังเลาะ
นี่มึงยัง
นี่
ถ้าล่ำเต็มมันสิแตก
นี่ทุกคน
ใจเหลือง
นี่ ใจมันจะเหลือง
แต่มันกินไม่ได้น้ำมันจะเป็นคือ เราขี้เรา
อ๋อ
มันเป็นแบบนั้นล่ะ
ซาเรา ถามีแมงเจาะใจเหลือง มันจะกินบ่ได้นี่
กินไม่ได้ใจเหลืองใจเปล่า
ลุ งแกดบอกว่า ปล่อยให้มันขึ้นไปเลย
ปล่อยไปเลยไม่ต้องแก่ย่ำตัดถึงแก่
บ่ต้องแกะกาบ
ถ้าถืออายุเฝ้าตัด
อายุ อันนี้มันกับมีสลับกันเลยอะเนาะ
ถ้าอายุเฝ้าตัดมันใจมันจะบ่มีน้ำมันใจเฝ้า
นี่ งั้นเราต้องเร่งจัดการหาเครื่องมาแล้วตอนนี้ ฮะลุงแกด
ถ้ามันได้อายุตัดเลยพร้อมกันทีเดียวมันขึ้นไม่เลย
โอ้ แล้วถ้ายังสีล่ะลุงแกดได้ก็บ่ได้นี่จังกอแบบนี้ล่ะ
ยังสีจงไว้ ยังสีได้แล้วมั้งนี่มันใกล้อายุมันเดินมั้ง
มึงจากสีนบ่ค่ะ
มันสีเหลือง
คือจะออกล้ำสีเหลืองแบบนี้ ถ้าเป็นหมูจังสีคือยังพันนี้ได้
หมูนี่ ไม่ เพราะฉะนั้นได้
หมูนี่พันนี้ได้
ขวบ เปลี่ยนของมัน
สุพรรณบุรี 50นะทุกคน
ขวบเปลี่ยนของมันยังตัดได้
อีกไม่นาน อีกไม่นานรอสักครู่
ข่อยบ่อยากให้มัน
just หลาย day เลยแหละ
ข่อยบ่อยากมาแก่นี่แล้วจังซี่ละ เห็นว่าแก่
อ๋อ
มันท่วมเริ่มแล้ว ไว้งามไม่สิไว้นี่
นี่ เอ๊ะแต่ปกติสวนทั่วไปเพิ่งก็ตั้งแบบนี้เด้ลุงแกด
กลางของห้องแม่งมันต่อหลาย
อ๋อทุกคนลุงแกดบอกว่าถ้ามันมีแมลงมันจะมาเจาะ อ้าวแสดงว่าสวนที่เพิ่นบ่มีแมลงเพิ่นใส่ยาบ่
จักบูจักเขาต้องฉีด
เพิ่นคือบ่มีแนวเจาะ เพิ่นต้องมีหยังกำจัดแมลงมันบ่
แม่งจักย่างล่ะ จักย่างล่ะ
อ๋อทุกคนลุงแก้วบอกว่าสวนที่เขาทำแบบเนี้ยมันจะมีแมลงเจาะเขาทำได้ อ้าวแล้วเขาฉีดอะไรไล่แมลง
ไปแม่งไปกันแล้ว
ของเรา ไล่แมลงไม่อยู่นะทุกคนแมลงมันเยอะเกิน นี่ วันนี้เรา
จ้างเขาไปตัด
อะโวคาโด
ฮะ
ฮะ
จ้างเขาตัดพันธุ์ปลูกเห็นว่ามันได้บ่จังซั่นล่ะ
อ๋อ
สังเกตมึงเขาตัดพันธุ์ได้บ่
อ๋อ
ใจเหลืองไง
อ๋อใจเหลือง
เออ
ทุกคนใช่ ที่เราเอา อันนี้คือ1 ปีที่เรา ทำ ชำพันธุ์ไว้ใช้เอง1 ปี1 ปีพอดี1 ปีประมาณ1 ปี แล้วทีเนี้ยไอ้ที่มันไส้เหลืองๆเนาะที่ลุงแก๊สว่าเนาะ
เออ
เวลาเอาไปทำพันธุ์เนาะ
ทำพันธุ์
มันตามันสวยแต่ไส้มันเหลืองเนาะ
ใช่
มันไม่ขึ้นเลยทุกคนมันเป็นเรื่องจริงเราเทสมาแล้ว เราทำกันมาแล้ว นี่อ๋อ เราต้อง จัดการ เพิ่มพลัง ใส่ปุ๋ยอ้อยมาลุงแกใส่ปุ๋ยต้นไม้
เออ นี่อ้อย
มีอะไรมั่งอ่ะลุงแก
อีไก่
ขี้ก้อย
เกียบน้ำ
แกลบดำ เติมพลังคนเข้าไปใช่ไหมแล้วก็มีใจล้วนๆ
ล้วน
สุดยอดเลย ผู้ช่วยหลักของเรานะลุงแก๊สสุดยอดต้องเสือลุงแก๊สได้ลุงแก๊สมีประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอ้อย
บอกเรื่องแกะ เฮ็ดน้ำบ่ดี เสียลำนึงก็เสียหมดเลย
นี่เห็นนะ
ปัน
ใช่ใช่ใช่เหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวเลยน้ำผึ้งเสียหยดเดียวทำให้ เสียหมดเลยไม่ใช่น้ำผึ้งหยดเดียว <laughs> เอ้ยไม่ใช่เปรียบเทียบไม่ได้ปลาตัวเดียวเน่าหมดคล่องนี่อันนี้ต้องใช้แบบนี้ น้ำผึ้งหยดเดียวใช้ไม่ได้สุดยอดเลยทุกคน สดชื่น
ลำไม่ขึ้นละ มันได้ถึงขวบมันแล้วมูนี่มัน ติดกันหลาย
เราต้องตัดแล้วใช่ไหมลุงแก๊ส แล้วไม่ขึ้น
ลำไม่ขึ้น
ทุกคนมันช้าที่แผนกจัดการเรื่องเครื่องบีบน้ำอ้อยนี่แหละเครื่องคั้นน้ำนี่แหละเอาง่ายๆคือตัวออค่านี่แหละช้า เนาะ เรากำลังดูอยู่ว่าดูนานไปนิดนึง ว่าเครื่องไหนดีทุกคน เครื่องบีบน้ำอ้อยอ่ะเครื่องคั้นอ่ะใครที่แบบมีแนะนำรุ่นดีๆอ่ะแนะนำหมอด้วยนะทุกคน ว่ารุ่นไหนดีใช้ยังไง ขอความรู้หน่อยทุกคนอันนี้หมอไม่มีประสบการณ์จริงๆไม่มีความรู้อันนี้ก็ต้องเรียนรู้และศึกษามัน เรียนรู้ อันนี้ก็ต้องเรียนรู้พร้อมกับปลูกแล้วก็ลงมือทำใช่ไหมลุงแก๊ส
เออ
แต่เราก็มีผู้เชี่ยวชาญระดับมือโปรสุดยอด